โหนี่เก่าจริงๆนะครับผมแต่คนอยู่ข้างใหม่ครับผม สวย ทั้งสองอย่างนะครับคนก็สวยรถก็สวย ครับตอนนี้เจ้าคุณปู่อินเตอร์ก็ได้มาจอดที่บริเวณงานแล้วนะครับผม นี่คืองานของเขาโดยตรงเลยนะงาน barbarian ครับตอนนี้กำลังจะเอาเจ้าคุณปู่อินเตอร์นะครับตามเจ้าปู่ฮิโน่ไปนะครับที่งาน barbarian ครับผม เราก็ขนสัมภาระนะครับไม้ไผ่ไปปักธงอะไรยังไงนะครับค่อยติดตามไปนะครับผม
เจอกันที่งาน barbarian ครับ คุณปู่
เออเดี๋ยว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 ปิดก่อน
คุณปู่อินเตอร์ฮะ
ปิดก่อน
ตอนนี้คุณปู่อินเตอร์ กำลังจะเดินทางไปที่งาน barbarian ที่บ้านกอกนะคะ อ่ามามามา ถ้าได้ออกงานแล้วออกบ่อยนะปู่เนี่ย ออกงานบ่อยมาก อ้าวโห ดีใจได้ไปเที่ยวปู่ชอบ ไปแล้ว ครูใหญ่ยาวพาไปแล้วพาปู่ไปเที่ยวแล้ว ดูก่อนข้างหลังนี่คือมีแต่ไม้ไผ่นี่คือเป็นเสาธงเสาธง เนี่ย ปู่ต้อง ไป standby ไว้แล้วคุณปู่เนี่ย ได้ออกงานสงกรานต์ออกทริปตลอดเลยปู่ ไปตลอดไปตลอด ดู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 ทุกคน เออปู่ไปเที่ยวแล้วเจอกันเนาะ
ครับตอนนี้เจ้าคุณปู่ อินเตอร์นะครับกำลังจะเดินทางไปที่งาน barbarian ครับผมเมื่อกี้เติมน้ำมันครับ ไปแล้ว ไปจอดไว้ก่อนนะครับงานเริ่มพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีการ ลองเครื่องเสียง นะไฟแสงสีเสียง ครับแล้วก็บุคคลซึ่งมาจากต่างจังหวัดนะครับก็คงจะมาเตรียมการกัน นะครับอยู่ที่งานนะครับ ส่วนหนึ่งที่ผมเอาไปแล้วก็คือรถหนังสายยาเนาะ ตอนนี้กำลังเอาเจ้า คุณปู่อินเตอร์นะครับ <laughs> เออสัญลักษณ์ก็ยังมีพวงมาลัยเดิมๆนะครับ อ่าก็ไม้บางตัวก็ใช้ได้นะครับ แต่ยังทำงานอยู่เนาะ รถสี่สิบห้าสิบปีครับผมก็ยังวิ่งได้อยู่ภูมิใจมากเลย อ่าผมชอบของเก่านะครับ ไม่ว่ามันจะไปยังไงวิ่งยังไงนะครับผมก็ชอบ นะครับอ่ะโอเคครับตามพวกเราไปเรื่อยๆ อ่าใกล้ใกล้จะถึงทางแยกแล้วครับผมเนี่ยต้องเป็นศาลานะครับถ้าท่านมา ศาลาริมทางนะครับเลยศาลาไปเนี่ยก็ประมาณสามสิบเมตรเองครับผมเดี๋ยวซ้ายนะครับ ก็จะมีป้ายนะครับ barbarian ครั้งที่สาม นี่ครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู มีป้ายนะครับสลัดท่านมาแล้วเนี่ยมีเลขสามนี่แหละครับผมเป็นงาน barbarian นะครับทางเข้าไป แยกเข้าไปแล้วก็มีชื่อโรงเรียนทุ่งกอกนกเกาะนะครับผมนี่ครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย แล้วก็เป็นถนน เล็กๆนะครับก็ระวังด้วย นะครับค่อนข้างจะหลบกันลำบากนะครับ แต่รถใหญ่หกล้อ เจอหกล้อเนี่ยคง หนีกันลำบากเนาะ แต่เส้นทางเส้นนี้นะครับไม่ค่อยมีรถวิ่งหรอกครับมันเป็นทางลัดเข้าหมู่บ้าน นะครับ มาได้สบายสบายครับผม ก็จะมีป้ายบอกทางเข้าไปเป็นระยะระยะนะครับ เนี่ยมีหมดแล้วครับตามต้นมงต้นไม้เนาะ ป้ายเยอะเลยนะครับรับรองว่าท่านไม่หลงทางแน่นอน ครับโอเค ครับในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับโน่นอ่าตามงาน บริเวณงานนะครับ อีกหน่อยก็ถึงทางเลี้ยวเข้าไปแล้วนะ เราจอด ฝนเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว ก็ค่อนข้างจะขับลำบากนะครับผมขับรถมือเดียวทั้งถ่ายรูปด้วยนะ ไปเลี้ยวเข้าไปได้ครับผม ไปนะ โอ้บริเวณงานครับหนาตาแล้วเริ่ม ผู้คนเข้ามาเยอะแล้วนะครับ โอ้โห ลงโคงเคง เสียงกระทึกคึกโคมเลยครับผม เอออ่า ประตูเจ้าคุณปู่ก็เปิดออกแล้ว นะครับลืมล็อกประตู อ่าไปต่อครับผม โอ้หนาตาแล้วครับผู้คนมาแล้วเริ่มมาแล้ว นะ โอ้เจ้าคุณปู่ นะครับรถหนังขยะก็จอดรออยู่นี่แหละครับ พวกแม่ค้าก็เริ่มมาแล้วทยอยมาแล้ว เวทีกงเวทีกลางนะครับผม เออเป็นโต้ก็มาถึงแล้วจะให้พี่โต้ถ่าย เอาโอเคในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับนี่คืองาน barbarian นะครับต้องมีเจ้าคุณปู่อินเตอร์ นี่เป็นงานของเขาเลยครับสร้างมาทำมาซื้อมาเพื่องานนี้โดยตรงครับผมโอเคครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้เจ้าคุณปู่อินเตอร์ก็ได้มาจอดที่บริเวณงานแล้วนะครับผม นี่คืองานของเขาโดยตรงเลยนะงาน barbarian เพื่อสิ่งนี้เลยครับผมนี่ประดับประดา ก็มี เจ้ารถถังขยานะครับ ก็จอดแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ตอนนี้เพื่อนๆมาเยอะเลยครับมาเยอะแล้วนะ เนี่ยคืนนี้เป็นการทดสอบ แสงสีเสียง เนาะนี่ร้านคงร้านค้าครับ มาแต่งกันเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ทั้งรถ เล็กนะครับ ที่สัมภาระสิ่งของ ตามแต่สไตล์แต่ละซุ้มนะครับผม อันนี้มาจากอุบลครับมาจากอุบล ขายก๋วยจั๊บนะครับ นี่ก็อีก นะครับ สไตล์ของน่าจะเป็นกลุ่มออฟโรดนะครับ แต่ละซุ้มนะครับ ไม่รู้มันมาจากไหนครับลองถามดูก่อนเนาะ นี่ก็มีศิลปะในเรือนร่างด้วย นี่มาจากไหนครับ
มาจากศรีสะเกษครับผม
ศรีสะเกษเฮ้านี่แหละเนาะขายอย่างน้อเนี่ยเนาะ
ขายน้ำหอม จิวเวลรี่
อ๋ออ๋ออ๋อ แบบจิวเวลรี่เนาะ หลากหลายอันนี้ก็มาน้ำกันเนาะเป็นมูล
ครับมาด้วยกันครับ
เข้ามาด้วยกันเนาะ
ศรีสะเกษเหมือนกันครับ
ศรีสะเกษครับผม
ครับผม
อันนี้ก็ ขายยังเนาะครับนี่เนาะ
ขายเสื้อผ้าค่ะ
ขายเสื้อผ้าเนาะ ครับมาจากไหนครับ
อุดรค่ะ
อุดรเลยบอกอยู่บ้านไหน
อยู่ในเมืองเลยค่ะ
อ๋อ
อำเภอเมือง
อ๋อข่อยอยู่บ้านนอกอยู่อำเภอบ้านผือ
อ๋อมันคือกับว่าไกลค่ะ
มันผือ ทางออกน้ำโสม
อ๋อ
นี่แค่บ้านเดียวกันมาพอกันแล้วครับบ้าน <laughs> โน่นเวทีใหญ่ก็อยู่ที่นู่นครับผม เนาะ โน่นก็จะมีสไตล์รถนะครับคอกหมูนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดู นะ โน่นเขามีเป็นซุ้มนะครับ ซุ้มเบียร์ซุ้มอะไรเยอะแยะเลย ครับนี่ก็เวทีใหญ่เลยนะครับ มีสองเวทีเวทีใหญ่ก็เวทีเล็กนะครับ เนี่ยดนตรี เล่นตั้งแต่ วันที่เก้าจนถึงวันที่สามสิบนะครับสิบโมง เนาะ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ นี่นักดนตรีนะครับเครื่องดนตรีกำลังจัดขึ้นนะครับผม สนุกสนานกันแน่นอนครับงาน barbarian ครั้งที่สามของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เราไม่ได้ จัดงานมาสามปีแล้วครับสี่ปีละ เนาะปีนี้ก็ มาเป็นปีที่สามที่เราจัดครั้งที่สาม นะ นี่ร้านค้านะครับผม โน่นทางโน้นก็รถคอกหมูครับสไตล์ รถเก่านะครับผม นี่เดี๋ยวรถเสียเป้ามาครับรถคอกหมูเหมือนกัน นะ หลากหลายครับถ้าหากท่านมาแล้วท่านจะมาเห็นนะครับสไตล์รถ เก่าๆนะครับพวกรถตู้ยังไม่มาครับพวกรถตู้ยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆตอนนี้สาวๆกำลังถ่ายรูปกับรถ โบราณนะครับคลาสสิกอยู่นะแต่สามารถวิ่งได้มาถึงนี่เลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆครับ โหนี่เก่าจริงๆนะครับผมแต่คนอยู่ข้างใหม่ครับผม สวย ทั้งสองอย่างนะครับคนก็สวยรถก็สวย <laughs> มาจากไหนครับที่มาถ่ายรูปกับรถเนี่ยครับผม
มาจากกันทรมค่ะ
กันท่าลมเนี่ยเนาะอ๋อ โอ้ ดูเก่าไม่เก่าเก่าไม่เก่านะครับดูเอาครับผมเบาะนั่งนี่ไม่ต้องเปลี่ยนครับ เนี่ย มายังไง มาอย่างนั้นนะครับ เบาะนั่งฮะ นี่ก็เคยได้ทำงาน รับใช้ชาติมา นานพอสมควรนะครับ ผู้โดยสารสมัยก่อนก็ต้องขึ้นรถคันนี้นะครับเพื่อจะเข้าจังหวัดอำเภอ หมู่บ้านนี่เป็นบันไดขึ้นด้านหลังด้วย ของรถศรีสะเกษเรา นะ เป็นรถที่วิ่งสี ขุนหารศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็ได้เอามาโชว์แล้ว นะรถดังในตำนานครับรถสายตำนาน เนาะ นี่ โอ้ สวยครับ นี่คือผมชอบสไตล์นี้เนาะ ก็ไปทางรถหนังขายยาด้วยนะครับผม รถหนังขายยาก็โบราณเหมือนกัน โน่น บริเวณงานทั่วๆไปครับผม มีเบียร์ช้างนะครับก็ลีโอ นี่ แถวอินเตอร์ผมนะครับผมประดับประดา <laughs> แสงสีเสียงแล้วครับผม จริงๆแล้วเขาห้ามนะครับมีสีแดงแต่ผมเดินไปก็มียังมีสีแดงอยู่ นะผมก็เลยเอามาใส่ เนาะ อยู่ทุ่งนาครับบริเวณทุ่งนานะครับผม โน่นเจ้ารถหนังขายยาผม ภูฮิโน่นะครับผม เดินถ่ายนะอาจจะสายหน่อยนะครับพี่น้อง เอาคลิปวันนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ผมจะได้เอามา ส่งให้พี่น้องดูก่อนนะครับผมนี่คือบรรยากาศงาน barbarian ของวันที่ยี่สิบแปดครับพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าที่ยี่สิบเก้าจนถึง เที่ยงวันที่สามสิบนะครับงานที่จัดในครั้งนี้นะครับผม โอเคขอบคุณที่ท่านที่มาติดตาม นะครับ คลิป YouTube ของครูใหญ่ยาวเนาะ ที่ถ่ายทอดนำเสนอไป ให้ พี่น้องเรานะครับที่ติดตามช่องครูใหญ่ยาวได้เห็นบรรยากาศ บริเวณงานนะครับ barbarian ครั้งที่สามของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับนี่ ผมจะหมุนรอบทิศทางเลยนะครับผม นั่นคือเวทีกลาง เนาะห่างจากเราไปก็ประมาณสักร้อยเมตรนะ นะซูมให้ดูครับผม นี่ นะนี่คือเวทีกลาง ตามสไตล์นะครับงาน barbarian ก็จะ ทำรูปของนะครับฟาโรห์ ก็ รูปสไตล์อินเดียแดงนะครับผม ยังมีอยู่ในฉากด้านหลัง เอาเลยมาทางนี้ก็จะมี นะครับที่ขายของเนาะ นี่แล้วก็จะเอารถ โบราณ ที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้นี้นะครับผม นี่รอบทิศทางเลยนะครับผมถ่ายให้ดูอันนี้ก็เป็นที่ขายเครื่องดื่มครับ โอเคครับผม ก็มาจบอยู่ที่เจ้ารถหนังขายาของเรานะครับ เจ้าคุณปู่ ครับมีคนก็เข้าไปดูไปถ่ายรูปนะครับผม งานนะครับเอามาเพื่องานนี้โดยตรงครับผม โอเคครับขอบคุณมากสำหรับท่านที่ติดตามคลิปนะครับโปรดติดตามคลิปต่อไป ของช่อง YouTube ครูใหญ่ยาว มาแล้วเสียเป้ามาแล้วโดดโดดเสียเป้า
นี่รถขายไก่
ขวางให้เลย ขวางให้เลยดิขวางดิเขาจงไว้ให้เจ้าเนี่ย อ้อมาหัวมานี่ มาแล้วเสียเป้ามาแล้ว ฮะ เขาว่าให้จอดไหนเขาให้เฮ้านี่ล็อกนี่ เขาให้เฮ้านี่ล็อกนี่ ของเขาของรถเบียร์สร้างหมูตัวฮะนะ
อันแดงอันด
เขาแก่ไงนี่นี่โค้งมานี่โค้งมานี่
โอ้ยบ้าร้าน
บ่ละเอาขวางนี่เลยของเจ้าเนี่ยขวางนี่เลยดิ บ่ขวางปิดตรงนี้โลดดีนะให้มันเป็นพระเอกเลย
เอารถจักรยาน
ไป ขวางตรงกลางจ้งช่องว่างเอาไว้ดิ
ห้องห้างหมดสามคันร้อยหมด
แม่น
สองกันลอย
นี่มาแล้วรถเสียเป้ามาแล้วครับผม มาแล้ว เอาหาที่จอดแล้ว
ระวัง ในร้านนี้ ในร้านแล้วเรา มันไป
หาที่จอดแล้ว
มันกลับมันคือมีช่องไปนั่ง
แอนมาเลยมาเลย ว้าถอยไปอีกมาดิถอยไปถอยตรงตรง ถอยตรงตรงเลยบาดิ ไปไว้อยู่กลางเด้อ ไปถอยไปถอยไป โอ้ยเห็นไปกลางๆพุ่นน่ะ
ไปกลางๆจะได้จุ่มนั่งน้ำกัน
กระจุ่มหลา เอาไปจอดพุ่นน่ะ ถอยไปอีกข้างงาม
แม่เขาจะโถก็เอาไก่แท้ เอาขนาดยับเขามาอีก
ยับบ่ได้แบตเตอรี่เบิดแล้วเอาได้นะพอเอาแบตเตอรี่ออกแล้ว ตอนนี้ได้เลิกแล้วนะครับผม เราเตรียม สัมภาระนะครับสถานที่อาหารนะครับตอนนี้เป็นการย่างลูกชิ้นก่อนนะครับผม นี่สทช้างนะครับผมเป็นผู้ย่างลูกชิ้นอยู่ที่ข้างรถเจ้าอินเตอร์ นี่พวกเราก็มากันแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้มานั่งกันเนาะ นี่สไตล์พวกเรา นั่นก็คือนะครับสไตล์รถวินเทจ ของเก่ารถโบราณครับผมตอนนี้เสี่ยเป้ากำลังหา แสงสว่างครับแสงสว่าง โอ้โอเคเลย ได้แล้วแสงสว่างครับนี่พอเราจะนั่งกินกันที่นี่ครับ สุดยอด อีกสักหน่อยเพื่อนๆก็จะมานะครับผม นี่ อยู่ข้างๆเจ้าอินเตอร์นี่แหละครับผม